เปิดขวดด่วน
โอเค ทดสอบทดสอบเอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับ วันนี้พบกับผมมาสโตะโอกาชินะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจกันในช่วงบ่ายอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามีประกาศอะไรกัน มันก็จะมาในช่วงประมาณนี้แหละ นะ หลายๆงานหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา วันนี้ก็เป็นคิวของวง Aliszt นะครับ ที่ได้มีการแถลงการนะประกาศ อ่าจะเรียกว่ายุติบทบาท หรือจะเรียกว่าเป็นการปลดกลางทางหรือไล่ออกหรืออะไรไม่รู้ เดี๋ยวเรามาลองอ่านรายละเอียดนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอ่าของน้องเนเน่นะครับเป็นสมาชิกประจำวง Aliszt นะครับฉายาเจ้าเป็ดน้อย นะครับ ก็ไปดูกันที่แฟนเพจของ Aliszt เนาะปัจจุบัน Aliszt มีสมาชิกอยู่ทั้งหมด หก คนด้วยกันตอนเริ่มแรกมีเจ็ดตอนนี้ก็อยู่ที่ หก คนนะครับ แล้วก็ดูท่าทางจะเหลือแค่ ห้า แล้ว มาอ่านเนื้อหาของประกาศจาก พี ดี เอฟ กันดีกว่า นะครับ แถลงการด่วนเรื่องการกระทำผิดกฎ ข้อบังคับวงจากน้องเนเน่นะครับ หนึ่งในสมาชิกวงได้กระทำการอันเป็นการผิดระเบียบข้อบังคับของวงใน ข้อ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหก ไม่อนุญาตให้ติดต่อกับแฟนคลับเป็นการส่วนตัว ซึ่งหลังจากทีมงานได้รับทราบถึงการกระทำดังกล่าวมีมติให้เรียกเนเน่มารับทราบข้อกล่าวหา และวางบทลงโทษโดยมีมติการประชุมจากทีมบริหารที่เนื่องจากการกระทำผิดดังกล่าวเป็นการพักงาน จากการทำงานกับวง Aliszt ในช่วงระยะเวลาหนึ่งตามกฎระเบียบที่ได้วางไว้ ซึ่งหลังจากที่เนเน่ทราบถึงรายละเอียดและยอมรับถึงบทลงโทษดังกล่าวแล้ว จึงตัดสินใจขอลาออกและยุติบทบาททั้งหมดจากการเป็นสมาชิกของวง Aliszt โดยจะมีผลตั้งแต่ประกาศฉบับนี้ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปหรือคือวันนี้นี่เอง จึงเรียนมาเพื่อทราบและหวังว่าจะได้รับความเข้าใจจากทุกท่านเป็นอย่างดี ทีมงานและผู้บริหารวง Aliszt ลงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี หกห้า นะครับ จากเท่าที่อ่านดูเนาะก็คืออ่ามติการลงโทษของวงเนี่ย จะมีการลงดาบในลักษณะของการ ให้พักงานเหมือนกับวงอื่นๆ นะครับ แต่ว่าพอเนเน่ได้ทราบถึง สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนั้น ก็ตัดสินใจที่จะลาออกด้วยตัวเอง เข้าใจว่าอย่างนั้นนะตามที่ประกาศออกมา แต่ว่าทีเนี้ยไม่ไม่รู้ว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังกันยังไงหรือเปล่าไม่ทราบไปสืบค้นกันเอง นะครับ ก็ทางด้านของโพสต์นี้ประกาศเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีคอมเมนต์มากมายนะครับ กดห่วงใยกดอะไรกันไป ก็บอกว่าตกใจไม่นะไม่ฝันไปใช่ไหมอ่าอะไรนั่นแหละนะครับ ก็จะเปิดให้ดูเท่าที่เปิดให้ดูได้นะครับ ทางฝั่งของแฟนเพจของเนเน่ก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรเป็นพิเศษนะ มีโพสต์ล่าสุดคือ สิบสอง กุมภาพันธ์ นะครับ ตั้งแต่งาน Valentine's Day ส่วนทาง ไอ จี ก็โพสต์ล่าสุดก็เป็นโพสต์เดียวกัน ที่เหลือก็จะเป็นสตอรี่จาก กิจกรรมวาเลนไทน์ที่ผ่านมานั่นเอง นะครับ อัปเดตล่าสุดคือเมื่อ สิบห้า ชั่วโมงที่แล้ว นะ เป็นการโพสต์รูปแล้วก็ของขวัญที่ได้จากเหล่าแฟนคลับมา ทีนี้ ก็คือ ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเพิ่มเติม แล้วก็ไม่ทราบถึงอนาคตต่อไปว่ายายหนูเป็ดน้อยเราจะ ยังไงต่อ แต่ที่แน่ๆคือยุติบทบาทแน่นอนนะครับ ก็หลังจากนี้ใครจะติดตามก็ follow ไอ จี น้องเอาไว้นะครับ แล้วดูความเคลื่อนไหวของทางต้นสังกัดอย่างวง Aliszt ต่อไปเนาะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง blocking หรือการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งยังไงภายในนะครับ จากการที่ปลด เด็กคนนี้ออกก็ถือว่าเป็นตัวหลักตัวหนึ่งของวงเหมือนกันนะครับ ถ้าใครติดตามวง Aliszt อยู่ก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นขาขึ้นแหละ ทั้งคุณภาพเพลง คุณภาพของความรู้สึกที่ส่งต่อมาถึงแฟนคลับ คือถ้าอยู่หน้าเวทีก็คือรู้อะว่ามันเป็นวงที่เล่นทีไรก็มัน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงสนุกขนาดนั้น แต่สนุกจริงๆนะครับ ก็ฝากติดตามวง Aliszt ต่อไปด้วยนะครับ ไว้ติดตาม ข่าวสารใหม่ๆจากทาง S โอ เอ Open Bottle หลังจากนี้กด follow กด subscribe กันไว้นะ แล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เราเมียวเมียวแค่เพียงคำเดียวเท่านั้นแหละแต่อยู่กับเธอทั้งวัน อาอิชิเตรุ เมียวเมียว。